กราบนมัสการหลวงปู่ทองดี ขำพันโตที่เคารพเป็นอย่างสูง เรียนคุณพ่อภูรินัท คุณแม่กวินธิดาคำดี และสวัสดีญาติสนิทมิตรสหายทุกท่านที่เคารพ ดิฉันนางสาวชนิตาแจ่มสาคร
และดิฉันนางสาวประภาสีเครือใยได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานบวชของนายภาคภูมิคำดี บุตรชายของคุณพ่อภูรินัทและคุณแม่กวินธิดาคำดีในวันนี้ค่ะ ทั้งนี้ขอเรียนเชิญคุณพ่อภูรินัท คุณแม่กวินธิดาคำดี และพ่อนาคของเราขึ้นมาบนเวที ขอเรียนเชิญค่ะ ครอบครัวของคุณพ่อภูรินัทและคุณแม่กวินธิดาคำดี เป็นครอบครัวชาวพุทธที่ดีมากครอบครัวหนึ่ง หลังจากที่ได้ครองรักครองเรือนกันมาเป็นเวลาหลายปี ก็ได้ส่งเสียลูกๆให้ได้ศึกษาเล่าเรียน ส่วนลูกชายนายภาคภูมิคำดีก็เช่นเดียวกันค่ะ เรียนจบมาครบ 25 ปีบริบูรณ์ ยังเป็นหนุ่มโสดเนื้อหอม อยากจะบวชเพื่อศึกษาและปฏิบัติธรรมระยะหนึ่ง พ่อแม่สุดแสนจะดีใจเพราะรอวันนี้มาถึง
ลูกหน้าเหมือนพ่อดิ
25 ปีเลยทีเดียว แล้ววันนี้ลูกจะพาพ่อกับแม่ขึ้นสวรรค์ จึงพร้อมใจกันจัดงานบวชขึ้นให้ในวันนี้ โดยเรียนเชิญท่านที่เคารพ ญาติสนิทมิตรสหายพี่ป้าน้าอา มาร่วมงานบวชที่วัดในเช้าวันนี้ค่ะ
ดิฉันขอแจ้งกำหนดการให้ท่านที่เคารพได้รับทราบร่วมกันดังนี้ เวลา 7:30 น.ทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ เวลา 9 นาฬิกาโกนผมปลงหนวดนาค เวลา 10 นาฬิกาบายศรีสู่ขวัญนาค เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ เวลา 13 นาฬิกาแห่นาคเข้ารับอุปสมบทที่พระอุโบสถโปรยทานถวายของที่ระลึก เวลา 12 นาฬิกา ขออภัยค่ะ เวลา 14 นาฬิกานิมนต์พระบวชใหม่เดินบิณฑบาตรับดอกไม้และจตุปัจจัยไทยทาน เวลา 14:30 น.รับพร
และลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญคุณเกษรินสุวรรณี หัวหน้างานขึ้นมาคล้องพวงมาลัยและกล่าวความรู้สึกเกี่ยวกับงานบวชของลูกน้องในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบนมัสการหลวงปู่ทองดีขำพโต ท่านเจ้าภาพและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มาร่วมงานอุปสมบทของคุณภาคภูมิคำดี ในวันนี้ดิฉันรู้สึกปลาบปลื้มแทนเจ้าภาพ ที่มีผู้มาร่วมงานในพิธีเป็นอย่างมากค่ะ ดิฉันขออาราธนาพระพุทธ พระคุณและพระสงฆ์ขอจงปกปักรักษาเจ้าภาพ พ่อนาคและผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานค่ะ ขอจงมีความสุขตลอดไป สวัสดีค่ะ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณป้าสุธาหทัยขอมีกลาง ซึ่งเป็นคุณป้าของพ่อนาค เป็นผู้อาวุโสที่ลูกหลานเคารพนับถือ ขึ้นคล้องพวงมาลัยและกล่าวความรู้สึกกับงานบวชในครั้งนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบนมัสการหลวงปู่ทองดี ขำพะโต ดิฉันรู้สึกปลาบปลื้มมากที่หลานชายได้บวช หลังจากเห็นหลานชายมาตั้งแต่เล็กๆ ก็รู้สึกดีใจมาก ขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญคุณพ่อภูรินัทและคุณแม่กวินธิดา กล่าวความรู้สึกเกี่ยวกับงานบวชของลูกชายในวันนี้ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
กราบนมัสการหลวงปู่ทองดีขำพะโต และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ที่ทุกท่านสละเวลามาในงานบวชลูกชายของผม ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมอุปสมบทในงานบวชลูกชายของผมครับ ขอบคุณครับ
และดิฉันในฐานะแม่ของนาคโอ ก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มางานบวชลูกชายดิฉันในครั้งนี้ หากตกบกพร่องประการใดก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ขอให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานบวชในครั้งนี้ มีความสุข ความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป สวัสดีค่ะ
ถ้าไม่ได้ฟังความในใจของพ่อนาคถือว่างานนี้ยังไม่ครบสมบูรณ์นะคะ ขอเรียนเชิญพ่อนาคภาคภูมิคำดีค่ะ
กราบนมัสการหลวงปู่ทองดีขำปโต ที่เคารพอย่างสูง กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพอย่างยิ่ง กราบเรียนคุณหัวหน้างานคุณเกศรินสุวรรณีและญาติพี่น้องทุกท่านที่เคารพครับกระผมรู้สึกตื้นตันและดีใจเป็นอย่างมากที่พ่อและแม่ได้จัดงานบวชนี้ให้ และได้เห็นญาติพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงสละเวลามาร่วมงานบวชของผม ขอกราบขอบคุณคุณหัวหน้างานคุณเกศริน และคุณป้าสุธาหาไทยของมีกลาง ขอขอบพระคุณที่มาให้เกียรติมากล่าว สัมมโนคณียกถา ขอขอบคุณคุณพ่อและคุณแม่ที่กรุณาจัดงานบวชให้ ขอขอบคุณญาติพี่น้องและแขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย ที่สละเวลามาร่วมงานผมครับ ทั้งนี้หากกระผมได้ล่วงเกินท่าน ด้วยกายวาจาใจ ทั้งเจตนาและไม่เจตนา ทั้งรับหน้า ทั้งรับหลังและไม่รับหลัง ทั้งนี้ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอจงบันดาลให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญขึ้นไปเถิด
สาธุ พ่อนาคของเรานี่สุดยอดจริงๆเลยนะคะเนี่ย ขอให้บวชนานๆ จะได้เป็นหลวงปู่เจ้าอาวาสนะคะ บ้านไหนมีลูกสาวหลานสาว ก็อยากเป็นสมัครเป็นลูกสะใภ้ของคุณแม่กวินธิดา แล้วก็หมั่นทำบุญใส่บาตรตอนเช้าทุกๆวันนะคะ ไม่ได้ตอนนี้วันหน้าอาจจะมีหวังค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าในสังสารวาลอันยาวนานนี้ ผู้ชายไม่เคยเกิดเป็นผู้หญิง หรือผู้หญิงไม่เคยเกิดเป็นชายย่อมไม่มี และคนที่ไม่เคยเกิดเป็นสามีภรรยากันก็ย่อมไม่มีเช่นกัน แสดงว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ล้วนแต่เคยเกิดเป็นหญิงและชาย และเป็นสามีภรรยากันมาก่อนทั้งนั้น ขอปรบมือเป็นกำลังใจให้เกียรติพ่อนาคภาคภูมิคำดีอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ พวกเราสองคนขอจบหน้าที่ของตัวเองเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ